ตั้งหลัก
ว่ามันห่วยเลยบ่อยู่
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
เอออาสาธุเจริญ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ครับ
เจริญเจริญ
ครับ
เอาหยังอีกเนาะ
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ ครับสิปล่อยซองเจ็ดหมื่นแล้วครับเฝ้าขึ้นมาตัว
อืมเดี๋ยวสิปล่อยได้เห็นมันเข้า
ครับ
ค่ะ
เห็นมันเข้ามา
งวดที่แล้วกับเขามาค่ะซ่องเจ็ดหมื่น
เขามันมาหลุดหลุดอยู่ช่วงหกหกเก้านะหก
อืม
ครับ
หกเก้ากับห้าศูนย์
เขาบนหรือเขาล่างค่ะเจ็ดหมื่นงวดที่ผ่านมา
เข้าบน
เขาบน
เข้าบนแต่ก็หนึ่งหาก็ติดอยู่หนึ่งหาเขามีสองหาติดศูนย์ หนึ่งศูนย์หกติดข้างบนหนึ่งบ่มี
ค่ะ
อืมแต่ว่างวดนี้ก็อยู่ในนี่แหละ งวดนี้ก็หกตัวคือเก่า
ค่ะ
ครับ
อืมเขาก็เอาไปจับกันประกบเบิ่งกันเนาะ
ค่ะ
อืม นี่ตารางคือเก่าล่ะตารางหกตัวคือกันล่ะกับซองหาหมื่นเฮานะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่ามันมันมัน
แต่อันนี้เป็นซ่องเจ็ดหมื่น
คัน อ่าแต่เฮาเบิ่งไปแล้วคันคันเฮาไล่เบิ่งมันก็เลขมันก็ซ้นกันอยู่ดอกเฮาก็ใช้ไหวพริบเอา
ค่ะ
อ่าเฮาก็จะบ่เฝ้าไปจุจะหาจันจับคู่จับแนวมันหลาย มันกันอันตรายอยู่ อืมเอาไปเปลี่ยนแค่แนวทางมันซะก่อน เขียนไว้เขียนใส่กระดาษก็เอ้ย มันมีหกเก้าสอง เจ็ดศูนย์สาม
เลขซองเจ็ดหมื่นนะคะ
สามสิบสี่สิบงวดแล้ววะแต่ว่าหัวก็เขียนไว้ลงแล้วเห็นว่ามันหลุดก็เลยบ่กล้าเดินต่อเลยมาย้อนเอาไว้ให้ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะรุดงวดออกหกเก่าก็มาเดินต่ออีกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเขาศูนย์หกเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่นคือกันกับซองห้าหมื่นซองห้าหมื่นก็เข้าศูนย์หกคือกันพอ
ค่ะ
ครับ
ได้ตัวใดแน่ก็ค่ะ
มาส้น หกเก้าสองแถวข้างบนนะ
หก
เก้า
เก้า
สอง
สอง
อ่าแถวข้างล่างเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ด
อืม
ศูนย์ สาม
อืม นั่นน่ะ
จับคู่จังไหนคะนี่
จับคู่เขาก็จับไปคือเก่านั่นนะ
ให้พระอาจารย์จับให้เลยค่ะ
ฮะ
ให้พระอาจารย์แล้วค่ะจับให้
อืม
เรามีเสียงแซวๆในเด้อพี่น้องพอออกไม่ออกเพิ่นนะคะ
อืม
มา เฮ็ด ศาลานะคะ ซอยปูเนาะค่ะเนาะ
จับจับคู่กะเดินหลักศูนย์เอาหลักศูนย์เดินนี่เอา
ค่ะ
อืมเดินหลักศูนย์ไป
เอาเป็นชุดเตรียมไปก่อนมาค่ะ
เอาชุดเต็มไปเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันแยกออกเป็นช็อตเป็นช็อตนะอ่าเดินศูนย์เลย อืมนั่น
แนวทางก็เป็นบนล่างบ่ครับนี่
เออเอาไปเป็นบนรางซะก่อน
ครับ
ฟังดีๆเด้อ เอฟ ซี แอดมินเฮาไปเป็นบนรางซะก่อน อืม อืม อืม
มีคู่มักคู่สีเน้นให้บ่คะในคลิปนี้
บ่ยังบ่ทันได้เน้นได้เกยให้ดอก
เนาะ
เอาชุดเตรียมไปก่อนแม่นบ่ค่ะ
เฮ้ อ่าชุดเต็มเป็นคือสิเน้นให้จักหาง
เอาจัก เอาจักคู่จักหางให้ เอฟ ซี เป็นจั่งซั้นนะปู่
เอาไปกลับเอาก็ได้คันผู้มักแต่ว่ามักเว้าพื้นมักก็มักศูนย์พุ่นล่ะจักสิแม่นศูนย์หยัง
แม่
อ่าจักสิแม่นศูนย์หยังให้ว่าศูนย์แต่ว่าเลขวิ่งเงินล้านคือกันกับซองเจ็ดหมื่นยังอยู่ในนี่คือกันกับซองเจ็ดหมื่นซองห้าหมื่นตัวเดียวกัน
อ๋อมักศูนย์ อ๋อ
อ๋อ
มันมาในตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
มันมานำตัวเดียวกัน
อันเลขวิ่งนี่คือเฮ็ดยังบ่แล้วแม่นบ่ครับยังกันยังบ่คักแม่นบ่
กะกะคัก
ถ้าเอฟ ซี เพิ่นถามมานะ
กะกะกันแล้วกะว่ามันคักอยู่ดอกแต่ว่าก็บ่ทันได้อยากฝากดอก
อ๋อ
เอาศูนย์นี่ล่ะไปซะก่อนน่ะบ่ได้บ้านบ่มีค่ามันบ่มีค่าอยู่นี่หลายงวด
โอ
ค่ะ
้
อืม
ศูนย์มีค่าอยู่เด้อเนาะครับเนาะ
อืมอืม ศูนย์มันมีค่าอยู่
เอาค่ะในตารางนะคะ ซองเจ็ดหมื่นมีหกมีเก้ามีสองนะคะมีเจ็ดมีศูนย์มีสามนะคะ
อะ อ่า อืม อืม
พระอาจารย์จับคู่ให้ก็คือ ศูนย์สามนะคะศูนย์สองศูนย์หกนะคะ
อืม
ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ
อืม
อันนี้คือเป็นชุดเต็มนะคะยังบ่ทันละคัดละครเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อ่าแต่ว่ามันยังอีกตัวหนึ่งเขาบ่ได้จับบ่ทันได้จับเด้
ครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีห้าตัวตามที่จริงเขาได้จับขั้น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 เลขวิ่งอีกตัวหนึ่งมันสิอยู่ในนี่คือกัน
ค่ะ
แต่ยังบ่ได้ชี้ยังบ่ทันได้บอก
ค่ะ
ถ้า
บอกไปแต่ศูนย์มันสิมีอีกตัวหนึ่งอยู่
ถ้า ถ้าบ่มักก็เอาไปจับไปวิ่นใส่กันได้แม่นบ่ครับในตาราง
แม่น หือผู้มักสิเอาไปจับลอตเตอรี่ก่อน ก็เอาไปได้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ ก็เข็นอยู่แต่ว่าหัง เอาไปลองอยู่กะกะว่ามันสิแม่นนั่นแหละมันสิแม่นให้บ่ อ่ามันสิแม่นให้บ่คันมันมาว่าจะไป
ครับ
ค่ะตัวใดค่ะ
อืม คันมันมันมาก็สิจับเน้นๆไว้ให้อยู่
ครับพระอาจารย์คิดว่า
อ่า ฮะ
ซ่อมเจ็ดหมื่นเท่านี้คิดว่าสิมาจากโตครับ
ฮะ ฮะ ซองเจ็ดหมื่นนี่งวดนี้คิดว่านาขั้นนาจิมาได้นี่อาจจิเป็นบนหรือจิแตกอาจแตกสามตัวสลับทิศทางก็ได้อาจจิลัก
อ๋อ
ศูนย์ไปอยู่หลักหน่วยอีกก็ได้เด้
ครับ
อ่า
ครับ
จิเป็นหลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันบ่ทันประกบให้บ่ทันประกบคู่ให้นะ
บอกง่าย ครับ
คือคือเลขวิ่งเขามันอยู่ในนี่มันมันมันมีอยู่ คือกันกับ
หาหาคู่นี่มีคู่ใดพิเศษบ่นี่ครับ
ฮะ มีอยู่มีพิเศษอย่างเงี้ย
อืมตัวใดครับ
ฮะ
ตัวใดครับ
เอาวงกลมมาซะเบ้ากุ้งซอดูแล้ว
เอา วงนะครับพี่น้อง
<laughs> เอาพี่น้องเอาแปลมาได้
อ่ะ
ตัว
ตัวเน้นแล้วนะคะเนาะ
เอาศูนย์เจ็ดนั่นเบ้ากุ้งตัวเดียวโลดไผสิซื้อก็ซื้อ
นั่น คือมาคือกันแท้เนาะครับบัด
บ่ฮู้จักดอกคือบ่ว่าแต่ที่แรกคุณใจ
<laughs> ว่าสิว่าญาติพระอาจารย์ว่านี่แล้วเนาะ
นั่นละ อ่า อ่า
อืม
นั่นนะ
เอาเอาได้ตัว ไว้ตัวนี้มักแห้งนะพี่น้องเด้อนี่
วันหนึ่งมันออกศูนย์หกวันนี้บอกศูนย์เจ็ดอยู่บ่
แคปหน้าจอครับ
เพราะว่าซื้อนักงวดเมื่อกี้นะคะตามอีกพี่น้องศูนย์เจ็ดนะคะเนาะ
อืม อืม
เยี่ยมว่าเป็นบนล่างเด้อครับ
ซื้ออยู่เด้ครับงวดวงใดหั่นศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อ่า อืม
ไปทางใหม่เลย
แต่บาคันอีกอันหนึ่งเขาก็ฉีกออกเนาะเลขเขาก็ฉีกออกมันก็หลายทางเลขมันก็หลายสูตรหลายตำราหลายล็อกหลายเก่า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลข เลข ตั้งแต่หกปีย้อนหลังผิดอยู่สิบเที่ยเลขติดหกปีเด้
อื
ฟังดีๆหกปีผิดสิบครั้ง
ม เลขติดหกปี
เลขติด อืม
อืมครับ
มันสิมีอยู่แต่ว่ากะบ่ทันได้ยืนให้คือในคลิปของสมมุติว่าคันมันช่วงหาหมื่นก็บอกตัดออกตัวหนึ่งแต่ว่าก็เอาไว้หยวนๆเป็นหยังติก็บ่กล้าฟันคักดีบ่ดีตัวนั้นอาจสิพุ่งคักกว่าหมู่ก็ได้
ครับ ครับ
นะมันมันอยู่ในชุดนี่ล่ะ
ครับผม
อยู่ในนี่อยู่ก็คือเฮาฟังหูไว้หูซะก่อนนะ ฟังหูไว้หูซะก่อน
ครับ
ครับ
คันนี่ปูมักอยู่นี่ปูมักอยู่เป็นหยังติปูมักให้มันมันติดเลขติด ปูเคยบอกว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมาหนึ่งตัว
ครับ
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งสองสามมาหนึ่งตัว ผู้ใดไหวพริบท่านจับเอา ปูเคยบอกว่าตัวใดถ้ามันดับไปตัวใดดับล่างเอาขึ้นบน หนึ่งกับสามดับล่างเอาขึ้นบนได้
ค่ะ
เด้
ดับล่างบอกยังไงให้ฟังคัก
อ่า อ่าหนึ่ง หนึ่งสองสามแต่ว่าหนึ่งกับสามดับล่างเอาขึ้นบนได้ อืม
ๆครับ ถือว่าชัดเจนนะครับ
แต่ว่าเลขประกบคู่กันบ่ทันได้หมดแต่ว่าขั้นปูขั้นปูประกบตัวนี้ ประกบตัวนี้ปั๊บแล้วสิมีเพิ่มให้อีกอยู่แค่หนึ่งสอง เลขสิเพิ่มให้อยู่แค่ หนึ่งคู่สองคู่ สิเพิ่มให้ได้แค่อีก เป็นสี่คู่ไปคันเลขอยู่ในนี่
ครับ
สิเพิ่มอีกเป็นสี่คู่
อ่า แมน
ครับ
อ่า
เพิ่มรถเป็นยังล่ะครับ
ฮะ
เพิ่มรถเป็นยังล่ะ
เอารถเบาๆกู
เอฟ ซี เพิ่นได้ยินแล้วดิเพิ่นสิ
อ่า
ว่าปู่ให้บ่เบิดดิ
ฮะให้บ่เบิดก็ว่าจะกินคงน้ำแน่แม่
เพิ่มตัวใดค่ะ
ฮะ
เพิ่มแจ็คคูนี่
เอาไว้จะเตะบทจุไทยเอามันสิดังแห้งโพดเพราะว่าตามกระแสกับฟังข่าวเพิ่นมาอยู่มัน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 ดังแหละมันมันมันเริ่มมันเริ่มสิกระแสกันมาแล้วนะ
บ่ เอาครับซั่น ครับ
แหงว่าตัวสีหายนี่ดังแล้ว
ดังแล้ว
ก็เลยบ่ทันละอยากปล่อย
กับบ่ทันได้อยากปล่อยมันสิไปส้นกันคักโพดนะ
เอาครับพี่น้อง
โอ้เอาเอาพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี บ่แม่นปู่แพงเด้อครับเด้อให้ต้องเข้าใจครับผมแนวทางบ่มี
อ่า คือคือคือปูเบิ่งแล้วมันมันมาแนวทางเดียวกันหมดน่ะนะ
ครับ ก็รอติดตามไว้ครับติดตามช่องไว้
เดี๋ยวดังปล่อยไปดังก็สิซื้อบ่ได้อีก
แมนซื้อบ่ได้แท้ๆพอมัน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 ทุ่มกันหลายแล้วนะ
แม่นครับเอา เดี๋ยวทางทีมงานสิมาตามให้อีกรอบนึงครับพี่น้อง
อืม มันทุ่มกันมาแล้ว ลีกมันทุ่มกันได้แล้วนั่นนะเอาแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี ที่พวกไม่ว่าเฮาบ่แม่นปู หึงดอกบ่แม่นปูแพงปูอยากให้อยู่ให้เป็นแนวทางดีว่าปูลีลาก็แม่นอยู่แต่ว่าคันเฮาซื้อไปแล้วมันบ่เต็มร้อย
ครับ
อ่า ปูซื้อลอตเตอรี่บ่ง่ายซะรูดแต่หลักศูนย์ฮอดศูนย์ห้า อ่าถือแต่ข้างบน <laughs> อ่ะท้ายคลิปนี้ก็ให้
ตาม
เอฟ ซี ตั้งช่อง สบาพารวย วิไลโชคสายเขมรพารวยเบากุ้งพารวยสาวลาวพารวยเด้อพากันเอาไปแคปหน้าจอใช้ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่ง อ่าตัวใดเฮามักกะจัดตัวใดบ่มักเฮาก็ผ่านชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปท้ายคลิปกายพากันสุขีสุขังสตังมีชัยกันเยอะๆร่ำรวย
ครับ
ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าเด้ออาสาธุ
สาธุ
สาธุค่
เจริญพร
ครับ
สาธุครับ
ะ